พี่ขอสัมภาษณ์หนึ่งนาที
ครับผม
ครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ ชก
สวัสดีครับ
ครบสิบยกแต่ว่าป้องกันแชมป์ไว้ได้
ครับ
มันยกไหนที่เราเริ่มมั่นใจแล้วว่าคะแนนเรานำ
เอ่อทุกยกอะ
ทุกยก
ครับผม
แต่ทำไมเราน็อกไม่ได้เหรอ
ผมไม่ได้กล่าวที่จะเอ่อแบบน็อกเขาจริงๆอะครับ เพราะเอ่ออาจารย์สุภาพบอกว่าให้ต่อยให้เขาดูก่อนดีกว่าครับอย่างนี้ครับ
อ๋ออย่าไปเร่งน็อก
ครับผม
เพราะว่าเขาประสบการณ์สูงนะไปเร่ง
ครับผมใช่ครับ
บวกมั่วซั่วเดี๋ยวอันตราย
ครับครับ
พอใจผลงานวันนี้ไหม
ก็โอเคครับ พอใจอยู่นิดหน่อย
อ่าต้องมีอะไรปรับปรุงเพิ่มเติม
แต่ว่า footwork เอ่อความแม่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับครับ
อ่า เรายังต่อยไม่ค่อยแม่น
ครับ
แล้วก็ต้องมี footwork ใช่ไหม
ครับผม
พูดถึงอำนาจหน่อยเป็นไงบ้าง
อำนาจเขาแบบสุดยอดมากเลยครับ ผมดูเขาตอนที่เขายังต่อยกับโซชิมิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแบบผมชอบเขาอะฮะครับผม
อ๋อ ต่อยกับไอดอลเลย
ใช่ครับ
เออ
เขาแบบเก่งครับผมชอบอะครับ
เขาก็ยังชกยากไหม
ครับผมเออก็ยากอยู่นิดหน่อยครับ
อ่ะขอบคุณแฟนมวยหน่อยครับที่ตามให้กำลังใจเราครับ
ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามผมตลอดเวลานะครับ
โอเคขอบคุณครับ วันชนะมีนาโยธินหรือ CPF นะครับ ป้องกันแชมป์ซูเปอร์เฟเธอร์เวทของ WBC เอเชียไว้ได้ครับ ป้องกันแชมป์ได้ครั้งแรกใช่ไหม
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ พี่เพชรครับ พูดนิดนึงครับเอาขออัดคลิปหน่อยครับพี่เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ครับผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณอ่าเสตังก่อนนะครับ ขอบคุณอ่าทีมงานเพชรยินดีนะครับ แล้วขอบคุณพี่ๆสื่อข่าวก่อนนะครับ ที่วันเนี้ยวันนี้ผมบอกว่าผมเต็มที่นะครับ เต็มที่แล้วก็อย่างอย่างหนึ่งผมไม่มีเวลาซ้อมนะครับ แต่เราซ้อมแต่คือว่าเราไปเน้นทางเด็กมากกว่านะครับ แล้วก็ วันเนี้ยผมก็อย่างยกหนึ่งยกสองยกสามเนี่ย คือผมก็ต่อยตามเกมอย่างที่อย่างที่ท่านรองหัวเราแชมป์สอนมานะครับ ว่าว่าเราซ้อมน้อยแล้วก็ เราอายุเยอะแล้วก็ล้มหนักเยอะ ก็ต้องต่อยไปตามเกมนะครับ แต่แต่น้องเขาอะเขาค่อนข้างที่จะแข็งมานิดนึง
อืม
ถ้าน้องเขามีโยกมีอะไรเนี่ย เราจะเหนื่อยกว่าเหนื่อยเหนื่อยเร็วกว่าเก่าแน่พอน้องเขาเดินทื่อมาไง
อืม อ่า
เราก็ยังหายใจได้ตลอดใช่ไหมถ้าน้องเขาแบบมีโยกมีเวฟมียับท้องยับบนขึ้นมาเนี่ย
อืม อืมอืม เราก็แย่
นั่นแหละเราจะแย่
อืม
นะครับก็วันนี้ผมก็ทำหน้าที่ของผมแบบสมบูรณ์แล้วครับสมบูรณ์นะครับเต็มที่
ครับ อ่า วันนี้ที่ดูฟอร์มแล้วก็ถือว่ายังชกใช้ได้เลย ยืดหยุ่นเกมเก่งเหมือนเดิม
ผมต้องบอกน้องออสนี้นะครับ คือจริงๆแล้วตัวผมเองอ่ะผมผมตั้งเป้าไว้ว่าอ่า เดี๋ยวพอขึ้นยกห้าขึ้นไปเนี่ย เราจะเริ่มแบบค่อยๆออก แต่ทีเนี้ยเราออกไม่ได้
อืม
เพราะเมื่อเราออกไม่ได้ เราก็ต้องฉับฉวยมั่งแยบมั่งเล่นมั่งอะไรมั่ง เหมือนแบบเราพยายามจะฮึดอ่ะพยายามจะฮึดขึ้น
อืม
แต่เนื่องเนื่องจากเราลดหนักเยอะด้วย
อืม อืม
ลดหนักเยอะด้วยเออ
ครับแล้วไฟต์เนี้ย คือไฟต์สุดท้ายไหมหรือหรืออาจจะมีอีก
ต้องดูครับ ผมก็จริงๆแล้วผมก็อยากจะต่อยกับน้องๆนะน้องๆคนไหนที่อยากจะต่อยกับผมผมก็ยังอยากจะต่อยอยู่นะครับแต่
พิกัดน้ำหนักเท่าไหร่ดี ถ้าสมมติพี่เพชรจะกลับมาต่อยมวยสากล
แต่จริง ๆแล้วอ่ะ โอ้ผมร้อยสามสิบเนี่ยต่ำสุดแล้วครับ
อ่า
ต่ำสุดแล้วแต่ทีเนี้ยเรื่องอ่าถ้าถ้ามีเวลาสองเดือนสามเดือนเนี่ยโอเคแล้วค่อยคุยกันถ้าอย่างแบบอ่
ครับ
หยุดมีรายการขึ้นแต่หยุดหายไปเลยสองสามเดือนโควิดมาอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
มันพาเราอะแป้วไปพาเราไม่อยากซ้อมคือจริงๆแล้วอะผมรู้ตัวมานานนะครับเพราะเสียตังค์เนี่ยโทรบอกผมได้ประมาณอ่าสี่ห้าเดือนที่แล้ว
เออ เออ
พอโควิดมาปุ๊บใช่
แต่โควิดมา
มันก็หยุดชะงักไปพักหนึ่งแล้วก็มาแจ้งอีกทีนึงก็ประมาณเดือนหนึ่งแต่เดือนหนึ่งอะถ้าเราซ้อมจริงๆอะมันก็มีเวลา
อืม โอเค
แต่จะเราจะไปอ้างว่าเราซ้อมน้อยไม่ได้
อ่า
แต่เราเรารู้มานานแล้ว
ครับ
เรารู้มานานแต่เนื่องจากเราห่วงเด็กอะ
อืม
ห่วงเด็กมากกว่าอ๋อตอนเนี้ยเขาก็เห็น
ครับ
ว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วก็ไปเจอที่บุรีรัมย์อาทิตย์นู้นเราก็ไปเจอที่บุรีรัมย์
อ่าพามวยไปต่อย อ่า
คือไม่มีเวลาพักอะใช่ไหมครับแต่ผมก็ทำเต็มที่ก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อข่าวขอบคุณทีมงานเพชรยินดีนะครับ
ครับ ครับ
แล้วขอขอบคุณเสี่ยโบ๊ทด้วยนะครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ขอบคุณเสี่ยตังขอบคุณเสี่ยเนานะครับ ที่ให้เมตตาให้ทีมงานผมนะครับ มาอยู่ในเพชรยินดีนะครอบครัวเพชรยินดี
ครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่เพชรส่งท้ายอีกนิดนึงนักมวยที่พี่เพชรดูแลตอนนี้มีใครบ้าง
มีหนึ่งมีเพชรศรีนินนะครับ มีเสกสรรทอชัยเศรษฐ์เพชรศรีนินทอชัยเศรษฐ์แสงเทียนทอชัยเศรษฐ์แล้วก็ธานีจูเนียร์หมูหมูด้งหัดใหญ่
ธานีธานี อ่า ครับ
นะครับ แล้วก็มีน้องๆประมาณหกเจ็ดคนนะครับในค่าย
อืมอืม
นะครับ ตอนนี้ก็มีรวมๆก็สิบกว่าคนนะครับ มีท่านรองเสมอเราแช่มนะครับ เป็นเป็นผู้จัดการแล้วก็ดูแลนะครับแล้วมีท่านนายกนายกชัยวัฒน์นายกชัยวัฒน์จากกิจพัฒนาเป็นเจ้าของสถานที่ที่ให้สถานที่ผู้ใหญ่น้อยจากกิจพัฒนาครับผม
โอเค ขอบคุณครับพี่เพชรแล้วก็ทีมงานทุกคนครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ